ดูดิโอ้ยปลานิลก็มาแล้วน้องกัน นี่นะทุกคน ตอนนี้ก็ อะไรนะฝนตก
ฝนตกมากนะทุกคนนะ
ฝนอะไรนะ
ฝนตก
ฝนตก <laughs> นี่เลยด้วยความบรรยากาศก็ เขากำลังทำน้ำอยู่นะทุกคนเขากำลังทำความสะอาดเขื่อนนะแต่ว่าเราจะมาหาปลาใช่ป่ะ
ครับ ใช่
นี่ไงโยไปเลย
กูว่าที่ไหนล่ะ
ฮะ
มีปลาไหมล่ะ
มีฝนตกอย่างเงี้ย
ว่าดูก่อนนะ
เอาตัวไหนดิ
ไปเลยเข้าไปไป
เอาที่รกๆอย่างนี้ก็ได้
ไปเลยเข้าไป
อ่ะตอนนี้เรากำลังเก็บแห่กันนะครับทุกคน <laughs> น้องการจะวางแห่แล้วนะ แห่ใบ
แห่ก็ยาวกันน้องไก่นะทุกคน
ใช่ป่ะ
กาเตี้ยขนาดนี้หาไม่เจอแล้วนะ แต่ไม่มีปัญหา
ใช่
ดีใจนะเว้ย
เหมือนปลาขึ้นอ่ะ
ไหน
นุ ใช่ อันนี้ก็เขากำลัง ทำไมโครกันนะครับทุกคน เหมือนเมื่อวานเขาได้ปลาช่อนกันตรงนี้เยอะมาก ใช่ป่ะนะกัน
ใช่ ตอนนี้
น่าคานุรอคานุตัดมา แม่เขาตัดสักที
ใช่ถ้าตั้มมานานได้ปลาแน่เลย
รอสวดสักหน่อยนะทุกคนใช่ป่ะน้องกัน
ใช่
บรรยากาศวันนี้ก็เต็มไปด้วยหมอกเลยนะทุกคนฝนตกปล่อยๆหน้ามา หน้าจันนักจัดเต็ม อ๋อน้ำบักกล้วยหรือช่วยหยอ โยหินไหมก็
ไม่เอา
อยากแกคือหม้อ
อยู่ว่ากันเลย
ฮะ
อยู่ว่ากันเลยไอ้บทที่ไปนี่นะครับไปเนี่ยอะไรก็ท่านช่วย
ไปทุกคนมากลับไปแล้วนะ ไป ขอให้เป็นวันที่ดีแล้วก็ขอให้ได้คลิปดีๆในวันนี้ ฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากำลังหาปลาฝั่งนู้นเลยนะครับ นี่เลยน้องการก็กำลังเอาน้ำมาแล้วนะครับโอ้โหเหมือนจะเจอน้องคิวด้วยนะทุกคน นี่น้องคิวขับรถไถนะทุกคนนะของแท้ <laughs> สุดยอดน้อง สุดยอดสุดยอด น้องรู้จักกับผมนะทุกคนน้องกำลังขับ รถไถอยู่นะครับ ลงไมโครนะครับทุกคนโหสุดยอด ได้ป่ะ โห บรรยากาศดีนะครับทุกคนโหน้องสุดยอดเลยนะทุกคน นะโหสุดยอดสุดยอด โอ้ นี่ไม่น่ามีปลาแล้วมั้งกัน เอาไปเยอะฝั่ง
ไม่น่ามีปลา
น้องคิวกำลังจะไปตัดให้ดูนะทุกคนนะน้องคิวนี่สุดยอดเลยนะครับทุกคนน้องคิวสุดยอด ใช่ไหม
ใช่เจ้า
<laughs> นะ เราเดียวเหรอ
แต่ว่ามันต่อซับ
ยอดตุ้ม <laughs> แพ้ ของแท้นะครับทุกคน ดึงมาเลย
ดูดิ ขับเลยอะฮะ
สุดยอดสุดยอด ได้ป่ะ มีวิแววอะไรไหม เหมือนจะมีวิแววนะทุกคน ฮะ
เล็กไปเล็ก
ปลาเล็กๆเหรอ
ยีไปเลยยังพูดเสียงว่าอย่าเสียเลยปลา
เออเอามาเลย
อย่าพอตายิงเลยพี่
เนี่ย
นี่
เอามาเลยเอามาเลย เผื่อได้ปลาช่อนเนี่ยนะปลานิลก็มีอยู่เนี่ย นี่ด้วย
ยังบ้าอะไรเนี่ยทู่เลยตัว
ได้ป่ะ นี่ทุกคน โอ้
เนี่ยพอซะ
คอเท็ดเอามาเลยเอาขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาเลย เอาไปทานน้ำพริกอร่อย โอ้ย ได้อีกแล้วได้อีกแล้วไปทานน้ำพริกเอาไปทานน้ำพริก ไป วิปลาเลยวะ
ไม่รู้
นี่ อุ้ยปลานก
แกะปลาตัวเล็กๆอ่ะ
ปลานกก็มีนะทุกคนปลานก
เล็กๆนะเก็บหมดเลยทุกคน
เก็บเก็บ
เนี่ยแอบยาโซเลยแอบยาโซเลย
โอ้ ทุกคนดูดิ โอ้ปลานิลก็มี ปลานกก็มานะทุกคนนี่ปลานก นี่ทุกคนปลานกโอ้ ว้าวปลานกก็มานะครับทุกคน แค่ปลานกกันปลาอะไรนะ
ปลานก
ปลานก เสร็จโจร ปลานกก็มานะทุกคน นี่ ว้าว
เล็กเล็กเขาจะยังไง
เอาเหรอ
นี่กันมาเนี่ยคิดดูค่อยๆนะ
มาเลยมาเลยมาเลย ของดีของดีของดี ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้ปะเอาวะ เอาวะ ว่าเก็บบาทได้ไงนั่นน่ะ
อืมเนี่ยโฟซ่าหนึ่งเก๊กเลยเหรอ
ไม่อ่ะ
อืม
อ๋อ เหมือนจะได้อีกนะเห็นไหมนี่ปลานี่ เก็บอันนี้ ปลาแดง โอ้ได้เยอะมากทุกคนดูดิ เก็บ
หาวิชเลยเนี่ยพูดสั้นเอาไปดิหมู
เนี่ยผาดูเนี่ยไม่ได้กินแล้ว
ไม่เป็นไร แต่นี่ก็ได้คิวแล้วอ่ะ เก็บไปหมดเลย
อากาศก็จะเอาอีกรอบหนึ่งนะทุกคน ของแท้ของแท้คนนี้ของแท้ เมื่อปลาเพิ่งวิ่งออกมาจากตรงนี้นะ อู้ ตูมอีกแล้วน้องกาซักอีกแล้ว น้องกันเอาอีกแล้วทุกคน ของแท้ๆวะ
ได้ปลาหรือว่าเราดูนะทุกคน
ได้ป่ะ
ดูนะ
เมื่อกี้ชาแล้วว่าบ้าชิชาโดดแล้วป่ะ
เชื่อว่าคือว่า
ฮะ
เชื่อว่าคือ
เหมือนจะได้นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ได้จุยในยัดท่ออยู่
นี่ว่ามือเนี่ยพวกว่าดูเลยพี่
หรอ
เนี่ยพวกบาดพวกบาดน้ำบี้เดียวกัน
เก็บเลยบ่อยเลย อันนี้เหรอโอ้ยทุกคนได้บันนินด้วย สุดยอดสุดยอดมาขึ้นมาเร็วขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา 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 มานี่มานี่มานี่ ว้าว ปลานินก็มานะทุกคน
ปลา ตัวนะครับทุกคน
โอ้ ปลานินก็มานะ ใช่ป่ะ เนี่ยโชว์ดิ จ้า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  จ้าจ้าเอ้ย เออนั่นดูดิโอ้ยปลานินก็มานะน้องกันใส่จับปลานะทุกคน สุดยอด สุดยอดเลย ไปน้องกัน
น่าจะไม่ได้มั้ง
อู้น้ำเย็นมากเลย น้ำเย็นอย่างนี้ปลาจะกล้าอยู่หรือเปล่าวะ
ไม่รู้อะ
น้ำไม่เย็นจี้เลยวะ
มันไม่ตีปลาแล้ววะ
หืม ไม่
ดูนี่มันมีพบปะดูเลย ใช่ครับดู
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อีกแล้ว
เอาไปตัวกี่เจ โคน
อ๋อได้อีกแล้วทุกคน ของแท้
มือกูเบิกวันหรือวะมือเบิก ยาว
หนึ่งตัว
แล้วเราบอกมาดูอันนี้เนี่ย เนี่ยใช้ดูสิ
เดี๋ยวเลยนี่
นี่ปลาได้ปลาเล็กๆนะปลาเล็กๆก็ไปผัดผัดเพนะ
พาเพชร
ผัด
พาอะไรนะ
ผัดเพ
เขาจะกลับมาแล้วเร็วๆ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็หาปลาเสร็จแล้วนะ แล้วก็เราจะไปทานกับข้าวนะทุกคน โอ้โหนี่คือพริกแกงนะครับ น้องกันรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
อย่างเงี้ย
โอเค โอเคทุกคนน่ากินมากเลยนะครับ นี่นะทุกคน นี่ เราดูกับกินเนี่ยบดอ นี่ทุกคนเด็กที่เป็นละ นี่ทุกคน นี่เด็ด เด็ดเด็ดนี่เด็ดแบบแก่ๆนะครับทุกคนนี่แบบแก่ๆ อ่อนๆ อ้อย
เออ
ผัดเผ็ดปลาไหล จะเลี่ยง
ก็เมื่อกี้ก็ปลาเล็กๆไม่ใช่เหรอตอนนี้ปีปลาไหลได้ไง
ก็ได้ปลาไหลมาไง
อ๋อ เขาไปไว้แห่เมื่อวานนะพี่ชายแล้วพี่ชาย
ก็ไว้
ก็มาทาแทนนะทุกคนโอ้น่ากินมากเลย
ใบมะกรูดนะครับที่เราได้มาใส่เข้าไปเลย โอ้ หอมมากทุกคน เมนูสุดยอดแม่ เราไปจับมาได้เยอะแล้วนะ ใช่ป่ะ โอ้ เฮ้ย นี่ทุกคนปลาไหลนะทุกคน หอมมาก แล้วก็หน่อไม้ น้ำพริก น้ำพริก แล้วก็แกง ปลาที่เราได้มานะครับทุกคน นะแล้วก็ผักธรรมชาติออร์แกนิก นี่ทุกคนออร์แกนิกนะ
โอ้โห ดูเลย เออครับทุกคน อันนี้พันธุ์ชื่ออะไรนะ
ผักชีป่า
ผักชีบ้านะผักชีในป่านะทุกคน ดูดิ
อร่อยมากทุกคน
ได้นี่มันได้พระราชกินไฟ
อันนี้ให้น้องการก่อนนะครับทุกคน
ละกับบ้านอะไรใต้เขา
เยอะ
มาที่พระเจ้า
ดี เออ
เจ้า
ไม่กินนะทุกคน
เราเอาไว้แต่ข้าว
นี่ทุกคนมาใกล้ๆเลยนี่
นี่ว่าบ่อนะ
นี่ทุกคนยำแล้วนะครับนี่ทุกคน โหน่ากินมาก อร่อยมาก เป็นไงมาน้องกัน อร่อยป่ะ ก็เดี๋ยวเราโดนเลยวะ นี่ทุกคนมา ผักออร์แกนิก หอมมาก ครับทุกคนตอนนี้เราก็จะให้น้องกันปิดคลิปนะครับ
ครับ
น้องกันกินข้าวเป็นไงบ้าง
กินข้าวกับปลาไหลอร่อยมากๆนะครับทุกคน
ปลาที่เราไปหาได้ใช่ไหม
ครับผม
ที่ไหนนะ
ที่ห้วยครับไม่ใช่ที่บ่อเครือห้วยพัด
แล้วก็น้องกันลืมใส่อะไรไปนะ
ม่วน
ฮะ
ม่วน
ม่วนนะทุกคนนะ น้องกันก็ไปหาปลานะครับแล้วก็มาทำกับข้าวให้เรากินนะ ก็ที่นี่ก็เป็นที่ที่น้องกันอยู่ใช่ไหม
ใช่
น้องกันอายุเท่าไหร่นะ
อายุ20ครับทุกคน
อายุ 20น้องกันอายุ 20
มาอยู่เพลแล้วที่ทุลุยมา
อ๋อ2004เหรอ
สบายสิครับผม
ใช่เหรอไม่ใช่2006อ่ะ
อยู่เพลสบายโหว่าอยู่บ้านเนี่ยอยู่เพลรถคาร์กู สบายสินะครับทุกคนตอนนี้น้องกาพี่แขนะครับทุกคนนะ
ใช
ถ้าชอบเขียนน้องกาเนี่ยเลยให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย
่ เรือ
เลย
อย่าลืม
อย่าลืมให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ใช่
โอเค
กดไลค์กดไลค์หน้าตาเป็นไงนะ
กดไลค์ครับ
กดแชร์แล้ว กด subscribe แล้ว <laughs> แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ